ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับแว่นตา สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GIFTGREATS Podcast เช่นเคยนะครับ กับผมเกตรัฐวิทย์นะครับ วันนี้นะครับขอเปิดโหเรื่องที่เกี่ยวข้องกับใครหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใส่แว่นครับ หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้ใส่แว่นนะฮะ ความจริงก็ ก็เกี่ยวข้องแล้วก็มีความเชื่อแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ วันนี้เราจะมาหักล้างนะฮะความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับแว่นตากันครับ ถ้าคุณเคยได้ยินผู้ใหญ่บอกว่าอย่าใส่แว่นนานเดี๋ยวสายตาเสีย หรือว่าใส่แว่นแล้วจะสายตายิ่งแย่ลง หรือแม้กระทั่งใส่แว่นแล้วจะฉลาดขึ้นนะ อันนี้ก็ดูน่ารักดีนะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ครับ เดี๋ยวเราขอเริ่มที่หัวข้อแรกเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อระดับตำนานเลยนะครับ ระดับตำนานชาติเลยก็ว่าได้นะครับ ความเชื่อที่ว่าใส่แว่นไปนานๆแล้วสายตาจะยิ่งแย่ลงนะครับ ลูกเอ้ยอย่าใส่แว่นตลอด เดี๋ยวใส่ต้องก็ต้องใส่ไปตลอดชีวิต นะ คำนี้เนี่ยเราจะได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ใส่แว่นเนี่ยมันเพื่อให้มันชัดขึ้นนะครับ มันไม่ได้เป็นคำสาปแต่อย่างใดนะครับ อ่ะเรามาดูความจริงกันดีกว่านะฮะ ความจริงเนี่ยใส่แว่นแล้วไม่ได้ทำสายตาให้เราแย่ลงนะครับ สายตาของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุแล้วก็พฤติกรรมของการใช้สายตานะฮะ ไม่เกี่ยวกับแว่นเลยครับถ้าใส่แว่นแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยสายตาแย่ลงเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่า สายตาเราแย่ลงที่มันไม่ได้เกี่ยวกับแว่นนะครับ อาจจะต้องไป ตรวจเช็คสายตานะฮะ หรือว่าอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ มันเป็นความเคยชินนะฮะ จากตอนแรกเนี่ยที่เขาภาพเบลอๆใช่ไหมครับ คุณลองนึกภาพแบบว่าเราย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ที่ภาพของ เอ่อ ทีวีหรือว่าใน YouTube เนี่ย มันยังไม่ได้ชัดนะครับ แต่ในเวลานั้นเนี่ยเราไม่เคยมองว่ามันไม่ชัดนะทีวีช่องสามเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยภาพดูแบบว่า เบลอๆนะดูก็แบบไม่ค่อยชัด แต่เราก็มองว่าชัด เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันชัดครับ แต่พอวันนึงเราเคยมาเห็นภาพแบบ โฟร์ เค นะครับ High Def นะครับ ภาพที่ชัดมากๆ แล้วเราย้อนกลับไปดู ทีวีเครื่องเก่านะครับ นั่นแหละฮะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ชัดเลยเนี่ยนะครับ สายตาหรือว่าความรู้สึกเราในการมองก็เหมือนกันครับ ถ้าเราเคยมองอะไรที่มันชัดแล้วก็คือการใส่แว่นนะฮะ พอวันนึงถอดแว่นนะครับ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่ลงนะครับ จริงๆคือ มันไม่ได้แย่ลงแต่ว่ามันเท่าเดิมครับ ความเชื่อที่สองครับ คนใส่แว่นเท่ากับเด็กเรียนเก่ง อันนี้นะฮะมันเป็นภาพจำจากละครไทยนะครับ หนังฝรั่งการ์ตูนนะฮะ หรือแม้แต่ว่าคนที่แบบ ที่เรียนดีอ่ะ ส่วนใหญ่จะต้องใส่แว่น ซึ่ง เราก็รู้กันอยู่นะว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้มันไม่เกี่ยวมันไม่จริงเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสลัดภาพพวกนี้หลุดออกไปไม่ได้อยู่ดีนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อน่ารักน่ารักแล้วกันครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อมันจริงจังอยู่แล้วครับ อีกหนึ่งความเชื่อนะครับ ที่อันนี้เจอบ่อยเหมือนกันนะครับ คลาสสิกเหมือนกันนะฮะ เราจะได้ยินว่า เอ้ย อย่าถอดแว่นบ่อยๆ เดี๋ยวสายตาจะพังเอานะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่จริงเลยนะครับ เพราะว่าการถอดแว่นหรือการใส่แว่นบ่อยๆอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้สายตาเสียนะครับ แต่ว่าเออมันอาจจะทำให้สายตาของเรามันรู้สึกไม่สบายนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ถ้าในกรณีไม่สบายตาเวลาถอดหรือใส่เนี่ยจริง แต่ว่าสายตามันไม่ได้เสียนะ เพราะว่าเวลาที่เราถอดปุ๊บ หรือว่าเราใส่ปุ๊บเนี่ย ตาของเรามันจะต้องปรับโฟกัสใหม่นะครับ มันถ้าถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ย มันอาจจะทำให้ตามันเพ่งไปเพ่งมาทำให้รู้สึกว่าไม่สบายตาหรือปวดตาได้นะครับ แนะนำว่า ถ้าใครมีสายตาเยอะเนี่ยก็ควรใส่แว่นที่เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่เพราะว่า กลัวสายตาเสียแล้วก็ไม่ยอมใส่แว่นอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ ข้อต่อไปนะครับ กินแครอทเยอะๆแล้วสายตาจะดีขึ้น นะ ถ้าเป็นคนไทยก็ผักบุ้งนะ หรือบางความเชื่อก็จะเป็นแครอทนะ คุณแม่ก็จะแบบตื่นมาในตอนเช้าเนี่ยเอาละ แครอทเนี่ยมาทำให้กินแล้วมาต้มมาผัดนะฮะ ปรากฏว่าต้มนี่วิตามินก็หายนะ <laughs> คือจะบอกว่า จริงไหมนะ กินแครอทเยอะแล้วสายตาจะดีขึ้น เอาเป็นว่าจริงครึ่งหนึ่งได้ไหม นะฮะ เพราะว่าแครอทเนี่ยมันมีวิตามิน เอ ครับ ซึ่งทำให้ เอ่อ มัน มันดีต่อสายตานะฮะ แต่ว่าการกินแครอทเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สายตาสั้นมันหายไปครับ เพราะว่าสายตาสั้นเนี่ยมันเกิดจากการหักเหของกระจกตานะครับ หรือว่าเลนตาอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการกินแครอทนะครับ การกินแครอทมันก็สามารถบำรุงได้จริงๆ แต่มันไม่ได้ทำให้ ค่าสายตาสั้นของเรามันลดลงนะครับ คือถ้าสมมติว่ากินแครอทแล้วสายตาสั้นลดลงเนี่ย ก็ร้านแว่น ทั้งประเทศนะครับ เจ๊งนะครับ หมอจักษุนะครับ โอ ดี นะครับ เจ๊งกันหมดครับ ตกงานกันหมด กินแครอทกันทั้งวันทั้งคืน ต่อไปเป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็คือใส่แว่นอะไรก็เหมือนกันแหละนะครับ แว่นกันแดดนะ ใส่แว่นกันแดดอะไรก็เหมือนกันแหละ ขอให้มันแบบกันแดดได้ก็พอ อันเนี้ย อันนี้อันตรายนะครับ คือหลายคนคิดว่าแว่นกันแดดเนี่ยใส่อะไรก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราไปใส่แว่นกันแดดที่มันไม่ได้มี ยู วี Protect อะ อันตรายนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเดินออกแดดใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราเดินออกแดดแบบตาเปล่านะครับ ดวงตาของเราเนี่ย เวลารับแสงเยอะๆ รูม่านตามันก็จะหด นะครับ เพื่อป้องกันแสงนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเราไปใส่แว่นกันแดดที่มันไม่ได้กัน ยู วี นะครับ มันเป็นสีมืดๆใช่ไหม เวลาที่เราออกแดดปุ๊บ ร่างกายเราก็รู้สึกว่า เอ้ย มันก็ มันก็มืดนี่หว่านะครับ ร่างกายก็ไม่ยอมหดรูม่านตานะครับ ก็รูม่านตาก็จะขยายนะครับ เพราะว่ามันมืด ทำให้แสงที่เข้ามาเนี่ยเต็มๆเลยนะครับ แล้วเลนส์นั้นกัน ยู วี ไม่ได้ อันนี้ก็เราต้องระวังนะครับ เวลาเลือกซื้อแว่นกันแดดเนี่ย ก็เลือกซื้อที่มันมี ยู วี protection นะฮะ ก็ราคาไม่ได้สูงครับ เดี๋ยวนี้แว่นที่กัน ยู วี ได้ ราคาแบบหลักร้อยก็มีแหละนะครับอ่ะวันนี้นะฮะเราก็ได้หักล้างความเชื่อผิดๆนะครับที่เราอาจจะเชื่อกันมาตั้งแต่เด็กๆนะวันนี้อ่ะผมสรุปสั้นๆเลยแล้วกันก็คือใส่แว่นไม่ได้ทำให้สายตาแย่ลงนะฮะแล้วก็ใส่แว่นไม่ได้เกี่ยวกับความฉลาดนะครับถอดแว่นบ่อยๆไม่ได้ทำให้สายตาพังนะครับกินแครอทไม่ได้ช่วยให้สายตาสั้นหายครับแล้วก็แว่นกันแดดเนี่ยอย่าลืมนะฮะต้องใส่ที่มี ยู วี protection นะครับไม่งั้นจะอันตรายกว่าเดิมนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจพวกแว่นตาอะไรพวกนี้ก็สามารถไปดูได้ที่ GIFTGREATS แว่นตานะครับทั้งเพจทั้ง ไอ จี นะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับวันนี้ผมเกตรัฐวิทย์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม